แล้วก็อย่าไปอีกหน่อยนะเพราะว่าสี่ร้อย สองสี่เจ็ดเจ็ด อ่าสองสี่เจ็ดเจ็ดแต่ศาลาสร้างนี่ คนตายไปเบิดละบ่โหไผไผบ่ละมาเหลือคนมาเก่า อ่าแล้วก็ผ่าน ผ่าน เกียรติครูบาอาจารย์มานี่ หลายรูปละเจ้าอาวาสนะ หลายรูปเขาตามไปดูเดี๋ยวอ่านนี่ก็ได้ในประวัตินี่นะครูบาอาจารย์ที่ว่าเป็นอยู่เดเมอร์เนี่ย หลายรูปละเนี่ย แต่ของไทยนี่ เก็บคัมภีร์ ทุกอย่างคัมภีร์ใบลาน แต่ในอำเภอเมืองแปดจังหวัดแปดมันมีหลายวัดนะหลายวัด หนึ่งหม้อนี่ก็วัดหนึ่งอ่า เป็นเป็นเป็นที่เก็บไว้ คัมภีร์ใบลานแต่ว่า ภาษา
ใบลานนี่เช่นอะไรมั่งคะ
ฮะ
เช่นอะไรบ้างคะที่บันคัมภีร์ใบลานนะคะ
คัมภีร์ใบลานนะ เอาก็มีนะทำ ทำเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องก็มี รวมไว้บูมีเปลี่ยนก็เป็นหลาย ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มาเก็บข้อมูล เดือนกว่านะทำ ทำรหัสไว้จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้มานี่หมดละเรียบร้อย ลงคอมพิวเตอร์ เป็นพิมพ์เขียวหมด เพราะว่า แต่มาเดี๋ยวนี้ก็ สมัยนี้มัน คนละอ่อนเลยมันเห็นมัน คนที่คนเฒ่าก็เลยมันมันตายไปหมดนะมันเสียชีวิตไปเสียงบุญเสียงกรรมไปแบบ คนที่อ่านได้มันก็ว่ามีละนะอ่าน
ข้างล่างเป็น นึกว่าจะเอาตัวอย่าง
นี่อะไรนะชื่อ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
สถานที่ต่างๆที่เขาจะไปอยู่เนี่ย การการที่เขาไปอยู่เขาต้องอู้กับเดียวเขาต้องอู้กับเดียวแล้วโปรแกรม A กับโปรแกรม B เขาอยากทดลองใจดูว่า
นายกสมยา บารมี แล้วก็ของรักษาศึกษาสิ่งไร เรียนเรื่องของแต่วันนี้เป็นโครงการที่เขาได้ ได้ได้ เริ่ม ดำเนินการกันมาที่ว่า ตั้งแต่บนมหาวิทยาลัย เราก็ได้ดำเนินการมาหลายๆนะครับ แต่วันนี้เป็นวันที่เขาได้มา เอาเข้าเข้ามาให้กำลังใจดีกว่ามาแสดงความ ตื่นตัวกระตือรือร้นในการ พัฒนาวัด เพราะว่าการไปไปเลย นะเขาพัฒนาแล้วก็นะก็จะทำที่ต่อไปไม่ว่าการในที่สุดโลกก็ตามที่การในการพัฒนาด้านจิตใจ นะเขามาวัดมาไหว้พระ นะไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็สิ่งของความ อบอุ่นใจ ในการดำเนินชีวิต เอาหนังสือพุทธศาสนาที่สิ่งที่เขาเล่ากันนะเราได้การการแก้ข้อสามนี่เราก็สามนะเราก็วัด บ้านเราเรียน ชุมชนต่างๆเราได้ วันนี้เป็นวันเดินแดงวันเวลาเรียนวัด มากำลังใจมาวัดสิ่งใดควรปรับปรุงสิ่งใดควร ซ่อมแซม นะมันดีขึ้นถ้ายอมอย่างไรมันจะเรื่องเขา คนที่ถูกยอนะเขาต้องเข้าใจว่าความเดียวคืออย่างที่ ในโบสถ์ที่ของเราอยู่ได้ ก็ สร้างให้ปีสองร้อยสอง ได้ขอ ท่านได้เป็นสมาธิ โครงการเราจะอยู่ได้ถึงจะเริ่มแค่ไหน
เจ๊ความอันที่จริงอ่ะถ้าหมูน้องเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะบ่บ่
เจ้า
บ่บ่นั่งเนี่ยบ่ยืนเนี่ยจี้นะ
อืม
มันจะนั่งแล้วก็ประมาณว่าต้องเหยียบอีนะ
อ๋อ
แต่เขาก็หาวิธีที่มันบ่เนี่ยบ่ฮื้อตกเปื้อนหรือบ่ เข้าใจว่า น่าใจอ่ะ
อ๋อใช้วิธีสลับกันแบบนี้
อือฮึเจ้า
เจ้า
ไลฟ์สองเนี่ยไลฟ์สอง
อยู่บ้านไหนผู้ใหญ่หมู่สาม ตัวตั๋วไปส่งตีบ้านผู้ใหญ่เมธาเจ๊ปอนจะวิดีโอหา
แสดงว่าใช้เวลาอยู่วัดเหมือนน่ะนี่แต่
ก็ประมาณสิบนาที
อันนี้คือของเจ๊ปอนสามแล้วก็
เจ้าเจ้าสามกล่องค่ะ
ฮะ เป็นฮะแยกมาเด้อสาม
เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนั่นนะ
อืม
ก็คือสารให้มันเป็นลายสอง
นี่ไปเฮียนมาจากไหนหรือว่าได
บ่เฮียนนะเย้ยเกินมากับป้าแล้วนะ
อ๋ออี้
ภูมิปัญญาชาวท้องถิ่นนะฮะ
อ๋อป่อแม่ละไว้เฮือนนะ
แม่เจ้า ต้นตระกูลบลาเป็นก็ยากกันทุกวันเนี่ยนะ
อ๋ออ๋อวิธีพับข้างแบบนี้
มันเป็น ภูมิปัญญาของเนี่ย เจ้า
เอาไปเนี่ยมันจะได้กินวะนี่
บ่ได้กินอ่ะ
ได้กินใช่ขายก็พอละ
ต้องฮัด ต้องต้องไปยังพี่อังกอร์เขาจะไปพี่ลุงเนาะ ไปหมดอ่ะอันนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสวยสวยสวย
ที่เราที่เราพากันเข้าป่านั่นนะ
อ่าฮะใช่
ไอพี่ก็หายไปเลยแล้วนะแม่อะ เจ๊ต้องนั่งนานๆเจ้าโทรศัพท์ถ้าผมมีโทรศัพท์จะเร็วเร็ว
เออ
ดีนะสารแล้วไว้นะเนี่ย
สาม หนึ่งสองสามสวยมาก ไปด้วยกันบอยส่งก่อน
ค่ะ
ก็จะรอ
โอเค
แต่ก่อนเขาก็จ้างมาเนาะ
เจ้าจะพอลืมไปเลย
ยังได้อยู่เสมอค่ะ ถ้าว่าร้ายนะ
น้องนี่ เจ้า น้องนี่ตั้งแต่สมัยครูแอร์แล้วเนาะ
หนึ่งใจเวลากี่นาทีเจ้าสำหรับ
อืมถ้ายาแต่แต่สักสิบนาทีแล้วจ้ะ
ถ้าสารเสร็จเนี่ย สิบนาทีนะฮะ
เจ้า เพราะว่ามันสารครั้งหนึ่งมันก็ได้หลายรอบเลยนะคือเขาสารนานแล้วนะของเขาว่าโจ๊กอะไรจะข้ามสารทีนึงให้ได้หลายๆรอบเนี่ย
ไม่ตีเขาใจนี่คือไม่อย่างฮะ
ไม่ไผ่หลามเยอะ
เขาทำเองก็ไม่จักเองล่ะฮะหรือ
เจ้ามันเป็นเส้นที่ทำเอง
อืม
ทำ
ไม่วัตถุดิบนี่เขาไปซื้อมาก็
เขามาส่งเฮ้อเจ้า
อ๋อ
เขามาส่ง
ใจเฉพาะแต่ไม่ไผ่หลามอย่างเดียวนะไม่อื่นใจบ่ได้
เจ้า ถ้ายาแอปเขาให้ต้องไผ่หลามอย่างเดียว
มันมันแตกต่างกับไม่อื่นจะได้จ้ะ
มันมันนวลนะยะมันบอกแข็งแรงนะ อันนี้ก็ต้องมีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปด้วยนะ
อืม
ถ้าน้อย
ก่อนตีจะเอามาสานตรงจุดนี้เขาต้องเอาไปอบไปหยังก่อน
บอกโอ้ไปแย่สารจักตอนแรกมันเป็นบ้องก็จักเป็นเส้นเราไปตากแดดก่อนจุ่มน้ำหำหล่อม ไปแย่อยู่ประมาณนั้นอะซ้ำไปซ้ำมาแล้วเวลาเขาเนี่ยหรือจักตอกเนี่ยเขาต้องพรมน้ำก่อนทุกครั้ง ถ้าบอกอันมันก็จะหักนะจ๊ะ เอ อันนี้สิบหกสิบหกคูณสาม นับเป็นกาบอะกาบสามเส้น สิบหกสามสี่สิบแปดอะไรประมาณนั้น จำนวนเส้นตอกนะ อันนั้นยังมีตาดมันแถมข้างบนข้างล่างขนาดนะเจ้าอันนี้ก็ถ้าต้นถ้าราคาส่งก็สามสิบบาท ราคาส่งนะเจ้า
มีลูกค้ามาหาประจำก็ฮะหรือว่า
เจ้าปากกาคนกลางเขาจะเป็นปากกาคนกลาง
อ๋อ
อืม
มีต่างจังหวัดสั่งมาพ่องก่อ
มีเจ้าแต่ว่าแต่ต้องสั่งเนาะฮับอ๋อฮับออเดอร์ตามขนาดนั้นนะเพราะเขาผลิตไว้บ่ได้นะเขาบ่ฮู้ว่าลูกค้าต้องการขนาดไหนต่อใดอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นกันน้อย
อ๋อออเดอร์นี่อยู่ตีลูก้าสั่งมาก็
เจ้าก็เขาจะวัดขนาดมาให้ว่าเอาขนาดต่อใดอย่างเงี้ย
ไหนมาเป็นที่
เป็นทรงสูงนะมิกะ
อันนี้อันนี้มี
สูงจะได้
แต่แก้วแหวนเงินทองได้หมดทุกอย่าง
อันนี้ก็สูง
นะอันนี้เอาได้ไว้ยังไง
อันนี้ก็สูงได้หมด
อันนี้ได้ทุกอย่างเนาะ
ถ้าสมมติว่าน้อง
กลัวแยกเขารู้
เอ้ยสร้างภาพได้สวยมากเออคล่องเลย